ค่ะนางสาวไสสีมากับพี่เหลียง,งสุทน,นมมทรัชษยาค่ะพบไปส,ส่วนตัวมาด้วยนะ ตีรอบเดียววันนี้ตีไปสกบเสร็จแล้วพี่เลียคะไปลุดเลยดูเลด้วยยงช่วยด้วยเออยี่เลี้ยงคะ พี่เลี้ยงช่วยปรับค่ะช่วยปรับค่ะใค่ะค่ะช่วยกันช่วยกันนะยค่ะไม่ี๋ยวพี่เลี้ยงปรับ้เลยค่ะเแต่ทีไม่ต้องห่วงพี่เลี้ยงปรับให้เดี๋ยวพี่เลี้ยงปรับให้พอดีกับน้องจีนแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงให้ขอแสดงจัดให้การประการก่อนค่ะเลี้ยะแต่แค่เดียวรอกค่ะพอดีเลยค่ะแต่ทีชาบเลยค่ะพี่เลี้ยงคนนี้จำเป็นอยู่ใช่ไหมคะ นะวุนเดี๋ยวน้องก็ต้องลงไปย่อว่าอยู่ดีโอ้โหก่อนนั่งเลยแล้วกันอาจารย์นะอาจาค่ะสวัสดีทุกทุกคนนะคะไซสิวรัตริชาพระภากิติค่ะส่วนตามที่เห็นส่วนคำคมสดใสไหมไม่รู้แต่ตอนนี้สดอยู่ขอบคุณค่ะประกาศตรงนี้เลย ประมาณตีตอนนี้เลยนะคะถ้าก็จีบก็จีบเราบอกสักเมกเลยไหมล่ะบอกสักเมกเลยไหมก็ประมาณแถวนี้ก็ได้อยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไหมครับผมไหมทางนี้ที่ฝั่งนี้นะคะเราเราไปที่คำถามกันเลยดีกว่าโอเคได้ค่ะเลือกคำถามจากคณะกรรมการท่านไหนดีคะท่านไหนดีคะท่านที่สวยที่สุดตรงนั้นครับโอ้ ฉันเองละกันคุณเลนี้เหรอหรอค่ะค่ะค่ะจากคํากล่าวที่ว่าเจ้าเป็นเหมือนเหนือเป็นภาษ์เหนือเจ้าอุกเมืองเจ้ามีแฟนบาได้แปลว่างามบิวตี้ฟูต่างหากที่แปลว่างามคุณคิดว่าบนเวทีนี้ไข่งามที่สุดเจ้าเจ้าพอดิฟังคำถามไม่ออกขออนุญาตเบิด์กลามได้ไหมคะได้ค่ะได้ได้ค่ะจะลาบเลยค่ะ 啊刚才他说的就是呃、so、有男朋友<人> Cap, 并不意味着漂亮而是 beautiful 才意味着漂亮那在舞台上谁最漂亮呢莎莎贝拉哦诶看场不满你耶快点好好谈恋爱没有没有看场哈哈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  ดิฉันเองค่ะที่สวยสุดนเวทีอเพราะว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะแต่ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะน้อหนูว้าแล้วคะแนนลูกเอาคะแนนก่อนลุกนะคือขอคะแนนให้ น้องลูกศีด้วยครับ<อ> <ขอ S 1> น้องลูกศ,ศน้องเหนื่อยในการตีลังกามากๆเริ่มปวดเข่าแล้วค่ะไม่ได้ไม่ให้เหนื่อยการตีลังกาเหนื่อยกับไม้พุดนะคะตอนนี้คะแนนสำหรับน้องลูกศีค่ะนันาะานาการประกันขาคะแนนสิบค่ะท่าน,นาต่อไปสิบค่ะไม่น่าเชื่อสิบค่ะและสิบค่ะอขอบคุณกรรมการพิสูจน์ค่ะตีลังกานะคะค่ะตีลังกา